ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
โอเค ถึงละ ฮึดเย่ เฮ้ย เออเออ ฮึด ฮะ ห้าวเหรออืม ไม่เออ มานี่ฮึดเออเออ เออ เป็นไงบ้าง โอเคดีฮะ หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนจีแมนแต่ก็ไม่ใช่ เพราะตาแค่เรืองแสง ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่แกมองไม่เห็น เฮ้ย เอาละที่เหลือแค่เข้าไปในฐาน ของไอ้พวกทอยเล็ตหน้าง่าหน้าโง่ แม่งเสียงเหนือเฉย อะ สงสัยต้องยายายา เบาๆเบาๆ ไอ้ตัวนี้มันไม่มีลูกตา เงียบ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  ค่อยๆไปค่อยๆไป ไอ้ ชิบหายยิงแล้วเออ ผมไม่ต้องกระซิบกันแล้วมั้ง เออ ว้าว ใช้ได้นะเนี่ย มานี่มานี่ ฮะ รีบวิ่งเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเจ้า อืมทีนี้ก็ปะอ้า ไม่ โอ้ไปกูตาแก เอ้ยใครยิงฟะ ฉันเองมีปัญหาอะไรไหม ถ้าเกิดฉัน จะฆ่านาย โอ้ย แก เฮ้ย เยี่ยเยี่ยเออ เออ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  เออ ยิงกันแล้วนะรำคาญเออ มาสิแมวอือตัดไม่ เออเยี่ย ฮึด อืม เออ ตายสักที ฉันเบื่อกับเสียงเรดาร์ของแกแล้ว โอ้ โอเคใช่ไหม โอเคดี ฮะ ทางนี้ ฮึด เออ โอเคฮะฮึดอิซุบะคิก อ่าเอาเถอะ งั้นเราไปกันแค่สองคนดีกว่า เออโอเค
พร้อมทั้งจำหน่ายอาหารและงานหัตถศิลป์
เอาละ
ทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าและอาหารต่างๆ
หือ โอ้ ที่นี่คง น่าจะเกิดบางอย่างแหละนะ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ตรงนี้มีอะไรเหรอเนี่ย เปิดดูหน่อยสิ
กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเปิดงานเกษตร
ฮ่า นี่สิ
ประจำปี สองพันห้าร้อย
นี่แน่ <laughs> อย่างนั้นแหละ เออ ตัวจริงมาพอดีเลยล่ะ <laughs> ฉันว่าปิดดีกว่านะ
พระศรีสวางควัฒนวร
ไปห้องต่อไปเถอะ
ราชนารี
อืม เห็นด้วย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เออ อะ
ทรงเปิดงานเกษตร
อะไรวะน่ะ กินกันเองเหรอ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยำกระหม่อมเออ
มุ่งพัฒนาเกษตร
เอ้ย นี่อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉัน
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ
โอ้ชิบหายโดนเกลียนแล้วกู
การจัดแสดงนิทรรศการชีวภาพวิทยาประมง นิทรรศการวิจัยนวัตกรรมและ
อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
จัดแสดง
แล้วก็โอเคใช่ไหม
ภูมิปัญญาไทย
ฮะ อืม ว้าว น่าสนใจเนี่ย
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ต้องฆ่าละไม่
บุกธรรมชาติผลิตภัณฑ์ควบคุม
ฉันมีวิธี
เพื่อสุขภาพ
ก็แค่
แหนแดงในแปลงอินทรีย์ นิทรรศการ
สแกนและ
พืชผักเขต
ลบสิ่งที่เห็น ก็แค่นั้น
และผักพื้นบ้านภายในประเทศอาทิ มะเขือเทศเชอรี่ทิพย์